สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้สภาพมาชม บรรยากาศอ่ะบรรยากาศเดี๋ยวให้หลานเพื่อให้มามาสภาพมาชมบรรยากาศ บรรยากาศหลวงพ่อทอง บรรยากาศหลวงพ่อทองวัดบันดาลเด้อพี่น้อง วัดบันดาล นอกนี่ครับพี่น้องเบิ่ง นี่ครับ บรรยากาศวัดหลวงพ่อทอง วัดบันดาลเด้อพี่น้องบ้านด่านอำเภอ สางปี ตำบลสางปีครับอำเภอราศีสไลย นี่ครับพี่น้องมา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  ผมมีโอกาสได้มาเที่ยวครับพี่น้องมาบ้านนะครับพี่น้องมาชม ความสวยงามมันแต่ละความสวยงาม ร่างกายเลย พี่น้องมันแต่ละความสวยงาม โอ้สุดยอดพี่น้องมาพี่น้องรอบๆครับ เบิ่งพี่น้องเบิ่ง ความสวยงามของวัด หลวงพ่อทองนะครับ บ้านด่านพี่น้องบ้านด่านนอกดง บ้านด่านตำบลสางปีครับพี่น้องมามาชมกัน นี่เลยพี่น้อง ไปบ่เคยมาเที่ยวนะมาเที่ยวเลยเด้อพี่น้องเด้อ มาเที่ยวเลยจังหวัดศรีสะเกษครับผม บ้านด่านนะครับ อันนี้อยู่ข้างบนเด้อพี่น้องอยู่ข้างบนเนี่ยครับตอนนี้อยู่ข้างบนครับอยู่ข้างบนในพระวิหารท้ายรอบๆบรรยากาศรอบๆเพิ่นเบิ่งเนี่ย ท้ายรอบๆเพิ่นเบิ่ง นะ เอาไปชมกันพี่น้อง คนมาทำบุญหลายพี่น้องช่วงนี้ หลังปีใหม่ ไม่เป็นไร มาไปลูกไปไปชุ่มขันล่างพี่น้องมาชุ่มขันล่าง มา นะครับ แม่พูดดี ข้างล่างที่นี่นะโป๊ะพี่น้องมา ต้องกัน สวยร่างการครับพี่น้องรถมา ครับนี่นะโป๊ะนี่ยังต้อง สวยงาม
เนาะอย่างอยู่ดีเป็นตากล้องเลย
อันนี้คือส่วนส่วนล่างนะครับส่วนล่างของวัดโพธิ์ทอง แล้วคุณไม่นาน งานนี้สวยงามไหมนี่ เนาะทั้งนี้
นี่เดี๋ยวเป็นตากล้อง ลองคิดเบิ่งเปียงค่าถุงนี่
นี่ครับสวยงาม เอาบรรยากาศมาฝากพี่น้องครับเล็กๆน้อยๆครับตอนนี้มาทำบุญอยู่วัด บ้านด่านครับพี่น้อง วัดบ้านด่าน เบื้องประตูเขาครับเขาได้สองทางครับต่อพระพุทธนี่มือกล่องของโอ้มือกล่องของสอง เขาทางนี้ทางหนึ่งครับเขาทางนี้ทางหนึ่ง มาทำบุญเด้อพี่น้องมีร้านกาแฟ มีร้านกาแฟพร้อม ไปแล้วครับคลิปนี้เล็กๆน้อยๆมาฝากพี่น้องนะครับ เดี๋ยวพอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ